เออฮะ อาจารย์สุรชัยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดูเทรนด์มันจะไปแบบนี้ก็คือแบงก์สมคบกับบริษัทรับจ้างทวงหนี้ตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็กวาดหนี้แล้วเอาไปฟอกหนี้โดยที่ไปขูด เรียกว่าทวงหนี้จากลูกหนี้แบงก์ที่มันถ่ายโอนไปกับบริษัทร่วมทุนกันเนี่ยมันจะไปกันยังไงครับรูปแบบของธุรกิจแบบนี้
ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่าคือในระบบของแบงก์พาณิชย์เนี่ยกำไรเป็นตัวตั้งอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เออ อ่าฮะ
แบงก์พาณิชย์เนี่ยเอกชนเนี่ยเขาก็ต้องทำมาหากินทำธุรกิจการเงินเพื่อหวังกำไร
ครับ
อันนี้ไอสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้2 ปีเนี่ย ไอ้กำไรจากดอกเบี้ยดอกหอยเนี่ย
อืม มันแทบจะไม่มีเหมือนกัน
ส่วนของแบงก์เนี่ยที่ปล่อยกู้เนี่ยก็เรียกว่าต้นน้ำเนี่ย
อืม อืม
มันตีบตัน ม
อืมั
นไม่กล้าเสี่ยงเราจะเห็นว่า
ใช่
ปล่อยกู้สินเชื่อฟื้นฟูแบงก์ชาติก็เหลือครึ่งหนึ่ง
อืม
เห็นไหมเขาก็จะระมัดระวังเพราะฉะนั้น
ฮะ
ในเชิงแบงก์พาณิชย์เขามองธุรกิจเป็นกำไรอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้นน้ำเขาไม่มีรายได้ ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมได้น้อยเขาก็มาเก็บดอก
อืม ครับ อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะทุกทีที่ผ่านมาเนี่ย แบงก์ก็มีอาชีพปล่อยกู้เก็บกินดอกเบี้ย
อืม
นะไปไอ้เก็บกินตามหนี้แล้วมีกำไรเนี่ยเขาก็ปล่อยปลายน้ำเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนมันไม่เยอะก็ปล่อยให้เอกชนทำ
อืม
ครับให้คนอื่น
ปล่อยให้
ครับ
ทำไปครับ
บริษัทนู่นนี่นั่นทำ
เออ
แต่วันนี้เขามองออกแหละ
เออ
เขามองว่าต้นน้ำรายได้
เออเพราะอยู่กับเขาไงตัวเลขอยู่กับเขาเขาเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาก็เลยอย่างนี้เขาก็เลยเฮ้ยถ้างั้นกูก็เก็บปลายน้ำด้วยสิ
เออ เออ เออ
ไอการเก็บปลายน้ำก็คือว่าแทนที่จะให้เอกชนทั่วไปก็ร่วมลงทุนเอกชนไป
เออฮะ เออ เออกูต้องขอเอี่ยวด้วยเออ
หรือเทคโอเวอร์ แล้วอย่างน้อยก็เรียกกำไรดอกที่สองยังกลับมาได้จากการ
ครับ ใช่ เออฮะ
คำถามที่น่าแปลกใจนะอาจารย์กับพี่ปุ้ย ค
เออื
อ เมื่อแบงก์เจ้าเอกชนเขามองกำไรมองธุรกิจ
ใช่
เขามองตัวเขาเองไง
อืม
แต่ถ้าในเชิงของแบงก์รัฐเนี่ยก็ไม่ควรจะมองเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ต้องไปมองตัวลูกหนี้กับมองภาคเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ที่อาจารย์รัก
ใช่ ภาพรวมของเศรษฐกิจใช่
ถ้าไปช้อนเอาลูกหนี้แล้ว
ครับ
สมมุติว่า100เจ๊งสนิทไปสัก50เหลือ50เอากลับมาได้ เพราะว่า
อืม
ถ้าเอกชนทำก็จะตึงมากเรื่องเงื่อนไขกฎเกณฑ์
อืมครับ
แต่ถ้าเป็น ANC แห่งชาติอย่างแบมนี่ก็ถือว่าลูกครึ่ง เขาก็จะมีการผ่อนปลน5
อืม
ปีได้อะไรฮะ
อืม
ลดหนี้ได้ตัดต้นได้ตัดดอกได้อะไร
ครับ อืม อืม
มันคล่องตัวหรือมันยืดหยุ่น
อืม
จูงใจกว่าที่ไปอยู่ในระบบแบงค์ที่อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
ครับ ครับอืมอืม
โดยเฉพาะแบงก์รัฐทำอะไรไม่ได้เลย
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าเอาถ้างั้นเอกชนก็เดินหน้าเขาหากำไรก็เรื่องของเขา
เออ อ
แต่ลูกหนี้ฝั่งของแบงก์รัฐที่มีหลายแสนราย เป็นหนี้เป็นแสนล้านเนี่ย ก็แยกออกมาเพื่อให้มันถอดออกจากกฎระเบียบ
ครับ
แล้วแบงก์รัฐก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง อยู่ในกฎระเบียบตั้งสำรองกดนู่นตัดต้นก็ไม่ได้ลดหนี้ก็ไม่ได้ไอ้ลดหนี้ไม่ได้แต่ทำไมเวลาไปขายหนี้ถูกๆขายได้
เออใช่ตรงเนี้ยตรงนี้เป็น
อืม ใช่
question mark ใหญ่ใช่
ใช่ ใช่
อือฮะ
เพราะฉะนั้นก็เราถึง
ถูก
เออ
โอ้โหเชียร์มาตลอดว่าเฮ้ย
อืม
สถานการณ์มันไม่ปกติแล้วมันยื้อมา2 ปี
เออ
แล้วเนี่ยกำลังจะรอบ5จ่อคอหอยอยู่อาจจะไปอีกปีนึงเนี่ย
ครับ อืม อืม
อืม
ไอ้เงี้ยมันต้องยืดไปสัก5ปีที่อาจารย์อารักษ์ว่า
ครับ
หัวใจมันก็คือการอะไรการเลี้ยงประคองให้ธุรกิจมันยังคงหมุนเวียน
เออ
ไม่ถึงขนาดปิดร้านเจ๊งไปตายสนิท
เออ
อืม
เออ
จะมีจ้างงานได้อย่างอะไรได้ซื้อวัตถุดิบได้นะ
ครับ
และลูกหนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนสร้างไอ้วิกฤตนี้ขึ้นมาเขาจะได้
อืม อืม
อย่างน้อยยื้อสู้กับมัน
อืม
การจะยื้อสู้กับมันได้มันจะไม่สามารถไปยื้อสู้กับมันได้ในลักษณะเป็นลูกหนี้ในระบบที่ถูกขึงตึงขนาดนี้ได้
ใช่ใช่
นะครับนั้นนี่
เออ
AMC คือคำตอบ
เออ
AMC คือคำตอบแล้วมาผ่อนปลนยืดหยุ่น ตัดต้นให้เขามีกำลังใจ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
รอเขาได้ถ้าเขาจะขายทรัพย์สักปี2ปีมีทรัพย์สินขายได้ก็มาตัดต้นให้ครึ่งนึงตัดดอกให้สักครึ่งนึงสมมติเป็นอย่างนั้น
อืม ครับครับ
ผมว่าจะมีคนในลักษณะที่เขาอยากสู้ต่ออย่างนี้มากกว่าครึ่ง
เอออ่าฮะ
ใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่แบบเอ๊ะ
เออคือ
เราก็แปลกใจอ้าว
ครับ
เอ๊ะแปลกไหม ทำไม
เออ
อยู่กับแบงค์แล้วตามหนี้ไม่ได้
อ่าฮะเออ
แต่ทำไมขายไปอยู่ AMC แล้วทำไมตามหนี้ได้ตั้งกำไรเละเทะ
เออเออประหลาด
ก็เพราะว่ากระบวนการติดตามทวงถาม
อืม
กดดันเนี่ยมันคนละแบบกัน
อืม
ใช่
อ่าฮะ
มันดุเดือดดุดันถึงลูกถึงคน
ครับ เออ
มันเอาถึงเป็นถึงตายกันขนาดนั้น
ครับ อืม
ซึ่งในแง่ของลูกหนี้ในเชิงของความเป็นแบงก์รัฐเราไม่ควรจะไปทำอย่างนั้น
ครับ
อืม
เอกชนอยากทำก็ทำไป
อื
แต่ไอ้ความเป็นแบงก์รัฐหรือ
ม อืม
มาตรการแบงก์รัฐเนี่ยก็น่าจะผ่อนปลน แล้วก็เชื่อเถอะว่า
อืม
ให้เวลาเขา5ปีกับการที่เขาจะรีฟื้นกลับมา
ครับ
ยังไงก็รอดเกินครึ่งผมมั่นใจว่ารอด
อืม อืม
อืม
เกินครึ่ง
เออฮะ
ครับ
แล้วก็มีเงื่อนไขกติกาที่จูงใจเช่นระหว่างนี้ผ่อนน้อยๆแต่อาจจะตัดต้นให้สักครึ่งนึงตัดดอกให้สักครึ่งนึง
ครับ เออ ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้นะอาจารย์พี่บ๊วย
อืม
ลูกหนี้เนี่ยมันอยากสู้นะแต่มันก็ต้องมีกำลัง
ใช่
อืม
ใจแรงจูงใจ
ใช่
ถูกครับ
เขาด้วย
ถูก
ใช่ใช่เออมัน
ถูก
ถ้าตรงนี้ทำได้นะ
ประหลาดนะอย่างที่อาจารย์สุรชัยพูด เออ
มันคือ AMC แห่งชาติเท่านั้น
อ่าฮะครับ
อืมอืม
ครับ
อืม เออแต่ยังไม่เคยเห็นมีท่าทีจากหน่วยงานรัฐเลยนะทั้งผู้ว่าแบงก์ชาติทั้งรัฐมนตรีคลังหรือแม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีนะถ้านายกแอะขึ้นมาสักคำหนึ่งนะว่าเฮ้ยผมคิดว่าจำเป็นจะต้องตั้ง AMC แห่งชาติเพื่อที่จะดูแลระบบเศรษฐกิจทั้งระบบดูแลผู้ประกอบการ
ใช่
ผมว่าอันนี้จะเป็นคุณูปการอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะขอท่านนายกเปล่งคำพูดนี้ออกมาสักทีเถอะครับว่าสมควรถึงเวลาแล้ววันนี้ต้องตั้ง
ครับ
AMC แห่งชาติเพื่อที่จะมาล้างหนี้เน่าออกจากระบบสถาบันการเงินเพื่อที่จะประคับประคองผู้ประกอบการให้อยู่รอดให้ได้นะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
ก็แปลกตรงที่ว่า
ไม่เช่นนั้นนะ
อยู่ๆเนี่ยขาย
ครับ
พี่บ๊วย
นะฮะ
ไม่เช่นนั้นนะพี่บ๊วยอาจารย์อารักษ์
ครับ
เอกชนก็ทำกันโครมโครมโครมนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีแบงก์รัฐที่อาจจะทำแบบนี้
ครับ อืม เออ
เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันก็มีผลประกอบการย้อนหลังกลับมาได้
ครับ อืมอ่าฮะ
แล้วเราก็ได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่าแบงก์รัฐ
ครับ
ใหญ่แบงก์หนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อนะ
อืม เออ สีฟ้าสีฟ้า
ที่ไป ไม่ฮะแบงก์รัฐ
<laughs>
ที่เรียกว่าแบงก์ใหญ่สุดของแบงก์รัฐอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็ไปเทคโอเวอร์หรือไปร่วมทุนกับบริษัทที่
อืม
เออ
ปล่อยกู้สินเชื่อรายย่อย
อ่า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 
เพื่อกดดอกเบี้ยลงมาให้เหลือถูกลง
ครับใช่ใช่ใช่
ถามว่าดอกเบี้ยที่จาก20กว่าเหลือ10กว่าดีไหมดี
เออเออดี
อืม
แต่ในแง่แบงก์รัฐเนี่ยดอกเบี้ย10กว่านี่ก็โคตรเยอะนะ
ก็เยอะเออโคตรเยอะใช่
ดีมากดีมาก <laughs> ดีในแง่
เออ
เห็นไหมฮะ
แบงก์รัฐ
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ทำได้เดี๋ยวก็
ครับ อืม
เออ
เราจะได้เห็นบริบทว่าเฮ้ยถ้างั้นแบงก์รัฐก็อาจจะ
อืม
ไป
เออ
เอี่ยวกับ
ครับ
บริษัทเอกชนมาเรื่อง AMC ได้ไหม
อืม
เอออ่าฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นนะเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเรื่องผลประโยชน์
ครับ เออ ครับ
ผมเลยคิดว่านะ
ใช่ครับใช่เป็นผลประโยชน์
มันไม่ได้อะมันควรจะไปตั้งหลักเอาธง
อืม
อืม
ว่าลูกหนี้แบงก์รัฐเนี่ยต้องช่วยมันรอดก่อนให้พวกเขา
อืม
ครับ
รอดก่อน
ครับ
อืม
เมื่อเขารอดเศรษฐกิจจะรอดเมื่อเขารอด
เออ
อืม
และการจ้างงานจะรอด
ใช่
เมื่อเขา
ครับ
ใช่
รอดชาวบ้านขายวัตถุดิบจะรอด
เออ
อืม
ไม่ใช่เป็น AMC เอกชนที่คุณจะเอาหนี้คืนกำไรอย่างเดียว
คือมัน
มัน
เออ
ครับ
คนละมิติเลยนะฮะคนละมิติ
ครับ
ครับถูกครับครับ
เออมันเป็นห่วงโซ่คุณภาพของระบบเศรษฐกิจเลยนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัย
อืม ครับ
คือถ้าเกิดเราดูแลให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถมีลมหายใจต่อไปได้เนี่ยการจ้างงานมันก็จะมีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมันก็ค่อยๆมีชีพจรมันก็กลับมาเต้นแต่ถ้าเกิดปล่อยให้มีการบดขยี้เอาเลือดเนื้อเอาชีวิตของผู้ประกอบการมาเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงผลกำไรให้กับบริษัทรับจ้างทวงหนี้กับแบงค์ที่สมคบกันตั้งธุรกิจใหม่เนี่ย
ใช่ อืม ใช่ครับ ครับ อืม อืม
ให้เฟื่องฟูกำไรจากชีวิตเลือดเนื้อของผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจมันไปลำบากนะ
ครับ ใช่
อ่าฮะ
ครับ